ผมเช็คให้หมดแล้วครับ ทั้งลอง test แล้วก็ ลองวิ่งดูนะครับ คือวิ่งดีมากแล้วก็ความร้อนปกตินะครับ สวัสดีครับ รถนางฟ้านะครับ เรามาดูรีวิวนะครับ รถเข้าใหม่ เป็นสาย Honda นะครับ NSR ตากลมนะครับ อันนี้ต้องบอกว่า สวยนะครับ แล้วก็พร้อมใช้เลยนะครับ เช็ครายละเอียดหมดละ นะครับ ที่สำคัญคันนี้ เอกสาร ครบโอนภาษีเต็มหกหกเลยนะครับ หมดปัญหาเรื่องการโอนนะครับ ก็คือภาษีเต็มเลยนะครับ สีชมพูดำนะครับ ตรงเล่มนะครับ รถจดทะเบียนปีสามแปดนะครับ นี่ก็สภาพเดิมๆนะครับ เอกลักษณ์เดิมครบๆนะครับ ชุดสีเป็นสี สอง เค นะครับเคลือบทับสติกเกอร์นะฮะเป็นงานตัดลายด้วยนะไอ้ลายสีดำเทาๆนี่เป็นงานตัดลายนะ อ่า สี สอง เค ความสวยความงามผมให้ไปประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันก็จะมีตำหนิ การใช้งานนะฮะพวกตำหนิสีกระเทาะเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าชุดสีแทบจะไม่มีแตกหักนะถือว่าน้อยมากก็ถือว่าสภาพดีเลยนะ ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะสวยๆเงาๆเลยนะครับ นี่นะ สวยนะ นี่นะครับ อ่า ส่วนพวกสีโครงสีฝาเครื่องนี่เป็นสีเดิมนะสีสวิงอาร์มนี่ก็สีเดิม นะครับท่อสีเดิม ก็คือมีทำแค่ชุดสี อ่ามีทำแค่ชุดสี เนี่ยสีเดิมถือว่าใช้ได้เลยนะผมถอดออกล้างนี่คือมันไม่มีผุเลยนะเนี่ยคือสีเดิมของเขาเลยนะ สติกเกอร์คำเตือน เนี่ย ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะแทบจะไม่มีรอยเลยนะครับ สีฝาเครื่องก็เดิมๆนะเนี่ย สติกเกอร์คำเตือน เนี่ยชุดสีสวยงามนะครับ แบตเตอรี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะ ส่วนหน้าไมล์นี่ใช้ได้หมดเลยความเร็ววัดรอบนะครับเกียร์ความร้อน ไฟเกียร์ว่างนะไฟเลี้ยวอะไรติดนะ แต่ดัง อันนี้ระบบวาล์วทำงานปกตินะครับ วาล์วไฟฟ้าเหมือนเดิมก็คือรถนี้เดิมๆเลยครับยางดอกก็ยังเหลืออยู่นะครับ สี่ล้อแม็กสี่ล้อแม็กน่าจะทำมาใหม่นะสี่ล้อแม็ก นะครับ มีไล่น็อตเลดมาเยอะอยู่นะฮะนี่นะ น็อตเลดจานสีจานเบรกเดิมสีกระบอกโช้คเดิมนะปั๊มบงปั๊มเบรกอะไรก็เดิมนะครับ นี่ นะครับ ส่วนเครื่องก็น่าจะเดิมๆครับแน่นๆเลยนะครับผมมีถอดฝาคลัตช์มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนเขาเรียกอะไรแกนเฟืองปั๊มน้ำนะตอนได้มา เฟืองแกนปั๊มน้ำมันแตกนะครับความร้อนขึ้นนี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่ นะครับก็ความร้อนปกตินะครับ วนมาดูด้านซ้ายนิดหนึ่ง นะสายไม้อะไรอยู่ครบ นี่นะ โครงไม่มีผุเลยนะนี่นะสีเดิมอันนี้ผมใส่น็อตไว้นะรูตรงนี้น้ำมันชอบเข้าไปนะมันไม่ได้เอาไว้ใส่อะไรนะ เดี๋ยวพวกสายระบายอะไรอยู่ครบเลยนะสามเส้น นะครับคาบูเดิมมะกองครบเนี่ยสีโครงสวยมากเลยนะครับสีเดิม นะครับ สีสวิงงามเดิม ถัง พักน้ำถังสองทีอยู่ครบนะครับ แจดอกเดียวก็ขันได้หมดเลยสามจุดนะครับ ตรงนี้ก็มีไล่น็อต น็อตเลสมาก็ ถือว่าเยอะอยู่นะน็อตเลสนะครับ นี่ ป้ายทะเบียนแบบเก่านะภาษีเต็มเลยนะครับ ติดสตาร์ทติดง่ายนะครับ แต่ดังแงดๆนะครับแต่มันเก่าแล้วแต่ก็แต่เดิมของเขาเลย นะครับ ไฟเบรก ไฟเบรกติดตั้งข้างบนข้างล่างเลยนะ วัดรอบขึ้น เปิดไฟนะครับ เครื่องนี่เดินเบานิ่มๆเลยนะครับ ท่อไอเสียคันนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะ ของเดิมมันติดรถมา ท่อตันนะรถวิ่งไม่ออกนะรถวิ่งได้หกสิบเองนะครับ อันนี้คือมีท่ออยู่ที่ร้านนะครับมีท่ออยู่ที่บ้านก็เลยจับใส่เลยท่อใบนี้เขาผ่ามาแล้วนะใส่ท่อใบนี้ไป หนึ่งร้อยห้าสิบฮะสบายนะครับจี๊ดจ๊าดมากเลยอะ รถลูกค้าท่านไหนที่วิ่งไม่ออกนะก็อย่าลืมเช็คท่อไอเสียนะพอตันปุ๊บจริงๆนะบิดหมดปองวิ่งได้หกสิบจริงๆฮะ ว่าวาล์วไม่เปิดก็ไม่ใช่นะวาล์วเปิดปกติแต่รถวิ่งได้หกสิบนะเปลี่ยนท่อใบเดียวนะโอ้ยขับคนละเรื่องเลยฮะหนึ่งร้อยห้าสิบนะหน้าใหม่ วาล์วทำงานปกตินะมองเห็นหรือเปล่า อ่า โอเคนะครับ เนี่ย เครื่องเงียบกิ๊บเลยเดินเบานิ่งๆนะครับ นี่คาบูเดิมมากองครบ ไฟสูงก็ติดนะ สูงหน้าไมค์ก็ติดนะ ใครที่กำลังมองหา NSR ตากลม นะครับทรงรถก็ใช้ได้เลยนะ กล้องนี่สีนี่ขึ้นกล้องมากเลยนะสีเงามากเลยนะครับ ตัวจริงก็เงานะแต่ว่ามันก็จะมีตำหนิเอ่อ พวกเนี่ยมันมีเหมือนเหมือนมีย่นย่นบวมๆนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเขาเคลือบทับมาเลย นะครับ เล็กน้อยๆนะครับ จะมีขอบฝาถังตรงนี้นิดนึง นะครับ สีโครงคำเตือนอะไรก็ อยู่ครบนะครับตำแหน่งเดิมเลย เครื่องดีฮะให้ฟังเสียงเบิ้ลนิดนึง บิดขึ้นตามมือนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสบายนะครับ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบนี่ยังเรือๆนะฮะผมเอาไปขี่ก็ลอง พอหอมปากหอมคอนะฮะไม่ได้แบบซัด หมดปอกสุดติ่งอะไรนะ <laughs> ลองแค่มันเออมันวิ่งดีนะฮะมันพามันวิ่งได้ร้อยสี่ร้อยห้าก็โอเคแล้วครับรถ อายุ ยี่สิบกว่าปีนะครับ ราคาไม่แพงนะครับเปิดราคาเลยกันดีกว่าออฟรันใช้ได้นะ นี่ NSR ตากลม เอกสารครบโอนภาษีเต็มหกหกนะครับสีตรงเล่มเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เอกสารครบโอนภาษีเต็มนะครับภาษีเต็มหกหกท่านใดที่สนใจโทรมาแล้วเบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ จะทัก Line เบอร์นี้ได้เลยนะครับทาง เฟซบุ๊ค รถนางฟ้านะครับทักไปทาง เฟซบุ๊ค ก็ได้นะครับ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสามารถจัดส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยราคายังไม่รวมค่าจัดส่งนะ ค่าจัดส่งแล้วแต่จังหวัดที่ลูกค้าอยู่นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทได้สภาพนี้ผมบอกเลยว่าไม่แพงนะครับไม่แพงเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมเทสให้เรียบร้อย เช็คเก็บรายละเอียด ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ารถมันอายุยี่สิบปีมันก็อาจจะมีจุกจิกบ้างนะครับมีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างอันนี้ก็ ว่ากันไปนะครับ ลูกค้าก็พิจารณาดูนะครับ โอเค รีวิวประมาณนี้นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเป็นเซอร์แล้วกันนะครับ เซอร์คันนี้ต้องบอกว่าแพงแน่นอนนะครับ เจ้าของปั้นไปแสนกว่านะครับ อะไหล่แท้ทั้งคันนะครับ ภาษีเต็มนะครับ งานสี powder coat ปั๊ม Brembo แท้นะครับ คาบูแท้ ก็เดี๋ยวเป็นคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ NSR ฝากไว้ด้วยนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ